สวัสดีครับ ผมชัยนะครับ วันนี้ผม มาดูไฟ ที่เราจัดจำหน่ายให้ดูของจริง ๆ เลย อันนี้เป็นอุโมงค์ไฟแนวคิดดีนะครับ ใช้ไฟท่อยางที่ผมจำหน่ายนี่แหละ มาทำเป็นอุโมงค์ นะครับ ไม่ช็อตคน กันน้ำ แล้วเดินสายกันไปปกติคนอื่นเขาจะใช้กันพวกไฟกระพริบ พวกร้อยหัว แอล อี ดี แต่นี้สวยครับ สวยเลย <coughs> ใครนินทาเนาะอ่านี่แหละครับ ไฟ อันนี้เป็นใช้โคมลอย โคมลอยผมก็มีจำหน่ายนะครับทำเป็นอุโมงค์ไฟ นะครับทำเป็นอุโมงค์ตัวนี้สวยมาก ไฟทุกอย่างเรามีหมดนะครับ เป็นรูปการ์ตูนการ์ตูน ท่อยาง ท่อไฟแฟก ทุกอย่างสายแฟกสายท่อกลม หลอดไฟกระพริบ หลอดไฟ แอล อี ดี อันนี้ดูท่อระยะ ดูท่อระยะ นี่นะครับ ท่อระยะ สวยมาก สวยจริงๆ เนาะ แต่อุโมงค์นี่ผมชอบจริงๆ แนวคิดดี คือปกติที่เราเห็นน่ะ ทุกอย่างจะใช้ด้วยไฟกระพริบเนาะ ให้ดูรอบงานเนาะ คือสวยจริงๆ เนาะ เห็นไหมครับ นะ เปิดรับตัวแทนจำหน่าย เปิดรับผู้ช่วยกันขาย ผู้ช่วยแนะนำ ไม่ต้องมาขายก็ได้ ช่วยแนะนำ ก็มีรายได้ จับเสือมือเปล่าก็ได้ ใครไม่ว่าขอให้มาช่วยกัน มาช่วยผม เป็นครอบครัวเดียวกัน คือผมชื่อชัยนะ ผมยินดี เปิดรับทุกอย่างอะตอนเนี้ย <laughs> เนาะ เชิญชวนทุกท่านนะครับ มาช่วยผมหน่อย มาช่วยกันขาย มาช่วยแนะนำ ใครมีงานดีงานอะไร แนะนำผมเลย ผมมีค่าคอมมิชชั่นทุกอย่างให้หมดแหละ อ่ะ ตกลงกันเลย ผมอยากขาย เนาะ มีทุกอย่างนะครับ โซลาร์เซลล์ก็มี ระบบโซลาร์เซลล์ ระบบปั๊มทุกอย่างมีหมด ระบบไฟประดับ แต่เราเน้นๆ ระบบไฟประดับเป็นหลัก นี่ ไฟประดับ เชิญชวน เชิญชวน เนาะ มาช่วยกัน มาเป็นเพื่อนกัน ว่างๆ มานั่งเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วมานั่งกินต้มไก่ที่ฟาร์มผมอยู่จังหวัดสิงห์บุรี อำเภออินบุรี ติดถนนเอเชียเลย Light Farm ฉันรัก Light Farm เชิญชวนมาเป็นเพื่อนกัน มาช่วยกันขาย ผมมีสินค้าเยอะเป็นพันรายการ มีมอกทุกอย่าง นำเข้าเอง ราคาถูกใจทุกท่านแน่นอน งานโครงการงานใหญ่ๆ บอกผมเลย โทรมาบอกผม เฮ้ยชัยชัยต้องการ ต้องการไฟ ต้องการอุปกรณ์ ต้องการอะไร ผมหาให้ได้หมด เพราะผม ขายพวกนี้อยู่แล้ว มีหน้าที่พวกนี้อยู่แล้ว หน้าที่ของผมคือจัดหาสินค้าให้ท่าน ให้ถึงมือท่าน ให้งานของท่านได้สวยที่สุด ให้งานของท่านได้ดีที่สุดนะครับ สวยไหม เออ เนาะ เชิญชวน เชิญชวนนะครับ มานะครับ ไม่ต้องมาเป็นตัวแทนก็ได้ มาเป็นผู้ช่วยแนะนำ ผู้ช่วยจัดจำหน่าย นะครับ เออ นะครับ สวยจริง งานเขาจัดสวยนะครับ นี่ครับ เชิญนะครับมา นี่สวยจริงๆ เนาะผมก็ขอเชิญอย่าดูผมเพลิน มาเป็นครอบครัวเดียวกันเดี๋ยวมากินต้มไก่ที่บ้านผมอยู่จังหวัดสิงห์บุรีอำเภออินบุรีติดถนนเอเชียถนนที่ใหญ่ที่สุดอะถนนที่จะไปกรุงเทพนครสวรรค์พิษณุโลกขึ้นภาคเหนือต้องผ่านบ้านผมอะอ่าเห็นกังหันลมเหลืองๆใหญ่ๆอะนั่นแหละเชิญชวนเข้ามา ผมจำหน่ายพวกนี้ครบทุกอย่าง เกี่ยวกับไฟประดับไฟตกแต่งเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ ผมมีตอบโจทย์ให้คุณได้หมด มาช่วยผม มาเป็นตัวแทนจำหน่ายมาเป็นผู้ช่วยแนะนำแนะนำก็ยังดี แค่แนะนำหน่อยกระซิบหน่อยเฮ้ยชัยมีงานตรงนี้ตรงนี้ไปตรงนี้ไปหาพี่เขา ขอบคุณมากนะ นะยินยินดีอยากขายผมเป็นผู้นำเข้ามีมอกทุกอย่างครบถ้วน รายเล็กรายใหญ่ไม่ดูไปดูเอาแต่ผมว่าผมก็รายใหญ่ไม่ใช่ย่อยอ่ะอ่านะเชิญชวนทุกท่านนะครับผมอยากขายอยากรู้จักกับพี่ๆทุกท่านอยากเชิญชวนพี่ๆนะ มาช่วยกันมาช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยนะมาช่วยผมหน่อย ผมอยากขายอยากรู้จักกับทุกๆทุกๆท่านพี่ๆทุกท่าน เรียกผมไปใช้งานหน่อยนะครับเรียกผมชื่อชัยนะเรียกไอ้ชัยชัยไปช่วยปามานี่มานี่ นะเรียกผมหน่อยเรียกชัยผมหน่อยไอ้ชัยมานี่สิอ่ามาช่วยกูหน่อยนะผมยินดี อยากทำงาน ตกงานมาสองปีสามปีแล้วโอ้โหเขาเป็นไข้เรากัน ไฟขายไม่ได้เลยเขาห้ามจัดงานตอนนี้ประเทศเปิดแล้วอยากขายเชิญชวนเรียกผมหน่อยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ